รักบ้ารักบออะไร แต่ก่อนเอิญรักไปขนาดไหนไปยังไปเอากับคนอื่น เจอกันไม่กี่เดือนไปก็ไปเอากับมัน เอิญออกมาจากนรกได้แล้วอ่ะไปคิดว่าเอิญจะกลับไปอีกเหรอ
รถเป็นของผม แล้วบ้านหลังเนี้ย ผมเป็นคนบอกให้คุณซื้อ บ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของผมเหมือนกัน
คุณเอาไปให้หมดเลย ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ
เดี๋ยว ผมขอดูหน่อยดิว่าคุณเอาของมีค่าออกไปหรือเปล่า ไม่เอาอะไรออกไปก็ดี
นี่คุณต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริงๆเหอะ ที่ผ่านมาคุณไม่รักฉันบ้างเลยเหรอ
ไบร์ทคะ นี่คุณยังไม่เลิกกับมันอีกเหรอคะ นี่คุณยังไม่ไล่มันไปอีกเหรอคะ รู้แล้วทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ ยืนเสนอหน้าตรงนี้ทำไม ออกไปได้หรอไป
แล้ววันหนึ่งคุณจะเสียใจ
ผมไม่เสียใจกับคนอย่างคุณหรอก
คุณนนท์ก็น่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ
ไข่มุก ไปส่งข้อความไปก็ไม่อ่านโทรไปหาตั้งหลายสายก็ไม่รับ แล้วมานั่งไก่หน้าจืดเนี่ยนะ
ไบร์ทนี่คุณคิดมากไปหรือเปล่า เราก็แค่มานั่งกินข้าวกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรซะหน่อย
นี่ไข่มุกยังเห็นมันเป็นแฟนอยู่หรือเปล่า
ไบร์ท ความสัมพันธ์ของเราอะก็แค่เล่นๆไม่ใช่หรอ จริงๆเราไปก็ชอบแบบนี้ไม่ใช่หรอ ตอนเนี้ยฉันก็เริ่มเบื่อแล้ว ถ้าไบร์ทมีธุระอะไรอะไบร์ทก็ไปทำได้เลยนะ
หมายความว่าไง
ไบร์ทเจ็บนะ
กลับไปคุยให้รู้เรื่องดิ
ไป
กลับ
นี่เราเลิกกันแล้วนะ คุณมีธุระอะไรคุณก็ไปไป กลับไปได้แล้วไป โอ้ยคุณน็อตเจ็บจังเลยอะค่ะ
เออไบร์ทฉันโอนเงินให้คุณแล้วนะ คุณอยากจะเอาไปซื้ออะไรก็ไปซื้อเลยนะ ส่วนเงินที่เหลืออะเดี๋ยวฉันจะเก็บเงินไว้ซื้อรถให้คุณ
ซื้อรถ ผมว่าเงินนั้นผมเก็บไว้เองดีกว่า เดี๋ยวคุณไปซื้อของมั่วซั่วอีกอะ
จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะหรอกนะ ทุกวันเนี้ยฉันก็ ทำข้าวกล่องไปกินที่ทำงานทุกวันเลย
อืม เดี๋ยวผมไปซื้อของเพิ่มก่อนนะ
ไบร์ทฉันซื้อชุดมาใหม่อ่ะ เป็นไง สวยไหม
ทำไมคุณใช้เงินสิ้นเปลืองแบบนี้วะ
แต่ว่า แต่ฉันไม่ได้ซื้อใหม่มานานแล้วนะ
คุณไม่รู้หรือไงสภาพอย่างคุณอะใส่อะไรก็ไม่สวย เพื่อนผมยังบอกเลยนะว่าคุณอะดูไม่ได้ วันหลังอย่าไปซื้ออะไรไร้สาระแบบนี้อีกนะ เข้าใจปะ แค่เห็นหน้าก็หงุดหงิดจะตายอยู่แล้ว
นี่คุณจะเลิกกับฉันจริงๆเหรอ
ใช่ไม่โคตรน่าเบื่อเลยรู้ป่ะการที่ต้องทนอยู่กับสภาพแบบคุณอะซื้อที่เก่าๆกางเกงขาสั้นแต่งตัวก็ไม่เป็นเห็นแล้วแม่งโคตรน่าหงุดหงิดเลยไม่รู้ตัววะ
เหตุผลแค่นี้เองเหรอ
เออเหตุผลแค่นี้แหละผมโคตรอายเลยเวลาพาคุณไปเจอเพื่อนๆของผมอะกับสภาพแบบ และอีกอย่างนะ ผมไม่ได้รักคุณแล้วผมไม่ได้รักคุณแล้ว
ฉันรู้ว่าในสายตาคุณอะฉันอาจจะยังดีไม่พอ แต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันก็ทำเพื่อคุณมาตลอดเลยนะ
แล้วไงวะ คุณเก็บของของคุณออกไปจากบ้านผมไป ออกไป ออกไป
เอิร์ธ หูยเอิร์ธตั้งแต่เธอเลิกกับไบร์ทไปเนี่ยดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
อืมก็
สดใสขึ้นเยอะเลยอะ
ก็เมื่อก่อนอ่ะฉันอ่ะเอาแต่ประหยัดเก็บเงินให้เขาไม่กล้าซื้ออะไรแบบนี้หรอกแต่ว่าอืมก็ขอบคุณนะที่เลิกกันไปอ่ะฉันก็เลยมีเวลามาดูแลตัวเองแบบนี้แหละ
ก็ดีแล้วแหละแล้วงานตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
ก็เรื่อยๆนะแกก็ดีอ่ะ
ก็ดีแล้วเห็นแกสวยขึ้นฉันก็ดีใจ
เออ
ฉันไปก่อนนะแก
ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ เออดูสวยขึ้นนะ
เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
เออ ไบร์ทขอโทษนะที่เมื่อก่อนมันงี่เง่าขนาดนั้นน่ะ เรากลับมาคบกันกลับมาอยู่กันเหมือนเมื่อก่อนได้ไหม
พูดเพ้อเจ้ออะไรอ่ะ ไบร์ททำขนาดนี้แล้วอ่ะคิดว่าเอิร์ธยังจะกลับไปคบกับไบร์ทอีกเหรอ
เออ ไบร์ทขอโทษจริงๆไบร์ทสัญญานะว่าไบร์ทจะไม่กลับไปทำแบบนั้นแล้ว ไบร์ทยังรักเอิร์ธนะ
รักบ้ารักบออะไร แต่ก่อนเอิร์ธรักไบร์ทขนาดไหนไบร์ทยังไปเอากับคนอื่น เจอกันไม่กี่เดือนไปก็ไปเอากับมัน เอิร์ธออกมาจากนรกได้แล้วอ่ะไบร์ทคิดว่าเอิร์ธจะกลับไปอีกเหรอ
ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธอ
ฉันโอนเงินให้คุณแล้วนะ
อยู่แต่ก็รู
ซื้อชุดมาใหม่ไง
้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่
เพื่อนผมยังบอกนะว่าคุณอะดูไม่ได้ วันหลังอย่าไปซื้ออะไรไร้สาระแบบนี้อีกนะ
และเสียน้ำตาให้กับมัน
ผมไม่ได้รักคุณแล้วผมไม่ได้รักคุณแล้ว
เพราะฉัน ไม่เคยจะลืมมันได้เลย